ดงเด้งดงเด้งอยู่ครับ สามหลังนี่ถือดีครับผม เทียมกันสองหลังสุดท้ายครับวันนี้ สวดสวดเลย มังหาซิบครับผมหลังนี่แต่ว่า ตัวบ่ใหญ่ครับโอ้โห ตัวใหญ่โอ้ยสัก
สวัสดีครับ สวัสดีครับพญาแม่ใหญ่ลุงป้านาเบิร์สครูทุกคนครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศครับผม มาพบกันกับบ่าวครลูกอีสานครับผม ในแลงวันที่ห้ากุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับวันนี้บ่าวครกับพาพี่พ่อน้องมา ใส่ตุ่มแมงตับเต่าครับผมมาลองใส่มันกลางคืนมึงครับ แต่ว่าบ่าวครกับสิใส่แล้วก็สิยามเมื่อเลยครับผม ลุ้นน้ำกันมึงเด้อครับวันนี้พอบ่าวครสิสุกสิมานไปได้ครับผมมาฮอดไม้เย็นนี่ก็ทุ่มกว่าๆแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวครขออนุญาตไปใส่ตุ่มก่อนครับผมก็เดินทางกับพ่อบอมเตะคือเก่าครับผมทารุ่นกันตอนยามเธอเดียวเลยครับผม ไปกันเลยครับ ครับผมไม้ที่บ่าวครมาใส่มื้อนี้ก็มาบ้านสหอมคือเก่าครับผม ไม้ที่ใส่กลางเว้นครับผม ครับ ไม้บรรยากาศดีๆครับมื้อนี้ บ่าวครกำลังใส่ตุ่มเรียบร้อยแล้วครับผม ตุ่มทางพูนพี่น้อง ไปตุ่มมาสิบสองหลังครับผมมื้อนี้ลุ้นน้ำกันมื้อเด้อครับว่าสิมัน สิได้แจ่วได้ป่นบ่ครับผม ไม้ มื้อนี้มาใส่แต่ตุ่มมุ้งครับผม เพิ่นสิเป็นจังไดเนาะครับเนาะกับบรรยากาศ เสียงเขียดจะหน้าห้องครับผมบรรยากาศหนาวเย็นคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ ลุ้นน้ำกันมึงครับมื้อนี้พอมาก็พอบอมเตะสิมานปานใดครับผม สิโศกสิมานคือเก่าบ่ครับผมโอ้น บ่าวคอนฟักดังไฟอยู่ผม ป้าพี่น้องบ่าวคอนใส่แล้วก็สิ ถ่ายยามน้ำกันครับผมพักประมาณ สองสาม ชั่วโมงครับผม ถ้าลุ้นกันตอนยามครับ
แหกมันนะครับ
ไปครับพี่น้องบ้านนี้บ่าวคอนกับสิพาพี่พ่อน้องไปยามตุ่มแล้วครับผม ไปลุ้นน้ำกันเลยครับมื้อนี้ก็สิได้ปนบ่ครับผม ไปลุ้นหลังแรกแหกมาน้ำกันครับผม พอบอมเพิ่นยามครับผมครับ ไปลุ้นน้ำกันครับว่าสิมีโตบ่ ไปแล้ว
เลยครับ
โตบ่เนาะพักแวนพี่น้อง ใส่กำลังคืนมื้อนี้ คงไก่คือเป็นโตคือเก่าอยู่เนาะ ฮะมีโตลอยอยู่ครับผม สวดบ่ สวดบ่ อ๋อ โตอยู่ครับผม ดงเด้งดงเด้งอยู่ครับ สองหลังครับไป นักกันเทเดียวครับผม
คือหูครับ
มีตัวบ่หลัง มีตัวไหม อืม โอ้ยครับผมไป เห็นกันครับผม ขึ้นฟังครับ สองหลังแรกแหกหมานครับผม หลังละสิบกว่าตัว ออกได้ โอ้กูออกแซวเลย ตุ่มบ่ขาดมันได้ตัวเนี่ย เดี๋ยวขอเก็บทีหลัง ตุ่มแรกแซวเลย เก็บเล็กผสมน้อย ประมาณสามสิบตัวครับผม ไปครับไปน้ำกันอีก แม่งหางแมงดาไต่มึง แมงดาขึ้นมาเพราะเนาะ น้ำขุ่นๆอย่างนี้ เห็นไหม สวดๆอยู่ครับผม สาวกลัวครับลัง สาวกว่าตัว อืม เอาเอาตื่นๆก่อน เถื่อละสองหลังครับผม แม่โตตัวใหญ่ครับพี่น้อง มีแต่ตัวน้อยๆรุ่นนี้ขัวแซ่บๆมันๆครับผม แต่ว่ามีแต่ตัวแม่เด้อครับผมเขาตุ่ม ตัวผู้นี่พ่อยเขาครับผม เดี๋ยวบ่าวควันใส่เบิ่งตัวแม่มันเป็นจังได นะ พี่น้องเดี๋ยวบ่าวควันตั้งกล้องก่อนครับ อู้ก้นขาดก้นขาด ตั้งกล้องพี่น้อง แทนออกเซลเลย ตุบ่าวคอนขาดกด เก็บเอาหน่อย ก้นทะลุ ไปโดนมือกัดออกครับ ถูกไตออกเซลเลย สวดๆเลย ลังนี่ บางคนเราเก็บออกก่อน ไตไปแล้ว ตัวนึงครับผม ตัวแม่เพิ่นสิบ่เอิก เพิ่นสิบ่มีเอิกแหลมๆครับตัวแม่เพิ่นสิอ้วนเต็มเลย ส่วนตัวผู้เพิ่น สิมีเอิกแหลมๆครับ นี่ตัวตัวแม่ครับพี่น้องเขา สวดๆเลยครับผมไป อยู่น้ำกันอีก ไปครับพี่น้องลุยน้ำกันอีกครับ เสียงเก็บ ยางไรแมงดาครับผม แมงดาก็ไม่เห็น โอ้ย สวดสวดค่อยๆสวดบ่แห้ง น้ำก็บกนี่จาก ตุ่มเลยครับผม อืม คือครับผมสองหลัง หลังทางนี้ครับผม หลังทางนี้หลังทางนี้ โอ้สวดสวด สวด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  หลังนี้เพียงไร อืม อืม ไป ไปเทน้ำกันก่อนครับผม หลังละเล็กละน้อย สวดสวดคือเก่าครับผมสวดบ่หลายตัว ขึ้นฟังครับ ลุ้นนำกันไปยาวๆครับผม ว่าจะมานไปได้ครับผมไปขึ้นฟังนำกันครับ สามหลังนี่ถือดีครับผม สามหลังนี้โอ้ อันมาไทยเลย เศร้ากูตูครับหลัง เศร้ากลัวเศร้ากลัว เสียงสวดสวด มันมวนเลยครับผมโอ้ ขัวแสบแห้งครับมันจวดๆออกมาเบิดเลย เรียบร้อยครับผมลุ้นน้ำกันอีกครับ พี่น้องลุ้นน้ำกันอีก ตุ่มเขาก็จะเหลืออยู่ประมาณ สี่ห้าหลังแล้วครับพี่น้อง ตัวหลังนี่ มีตัวลอยครับผมผม ผม น้ำบ่มีบ่าวคอนเอา ทิ้งไว้อู้ขาดป่อง พี่ไรป่องขาด อืมเพิ่นขาดออกแล้ว หูจงป้องเลย ขาดเร็วแฮงพี่น้อง ขาดเอาไว้ดำสองสามชั่วโมง เลยโดนบ่ได้ครับ ตุ่มเพิ่นกัดขาดเร็วแฮง อืม ไป ขึ้นฟังน้ำกันอีกครับผม มาอีกสามหลังครับผม หลอกละสามหลังครับ เหลืออยู่ สองหลังครับบ้าน หลังละสาวกลัวอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าโตขึ้นบ่ใหญ่ สาวกว่าโต โตบ่ใหญ่รุ่นนี้มีแต่ ขัวทอดกรอบแซ่บๆเลยพี่น้อง กินกับ ตำบักหุ่งบักตัว มานอยู่ครับผม ใครก็ห้องไปสอนเบิดมือครับ สาวกลัวอยู่ สวดๆเลย บ่าวคอนมักแต่เสียงเพิ่นและสวดสวดอยู่เลย สวดๆเลยครับผม ไป ไปลุ้นน้ำกันอีกสองหลังสุดท้ายครับ ลุ้นน้ำกันสองหลังสุดท้ายครับ เป็นจังได เป็นไดน้อครับคุณ
สวดสวดแน่อยู่สาวซ้อนเลย
บอกว่ามาสวดสวดอยู่โอ้ย มันหอยขึ้นมาถึง
เป็นบางหลัง
พี่ไหนมีบ่ เอ้ย มีแต่ไอ้ เอวอ่อน <laughs> บ่มีครับทาง ครับข้างหลังนี่ ส่วนบ่โอ้ย ไปขึ้นฟังน้ำกันดีครับผม หมานหมาแล้วครับผม หาอยู่หากินมือนี้ครับผม ไปเทมกันอยู่ฟังครับ เทมกันสองหลังสุดท้ายครับวันนี้ สวดสวดเลย มังหาซิบครับผมหลังนี่แต่ว่า ตัวบ่ใหญ่ครับโอ้โห ตัวใหญ่โอ้ยสัก ไปตัดกันตุ่มขาดก็มี หลังนี้ได้บ้าง สิบกว่า เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกันครับผม ครับผมวันนี้บ่าวคอนกับสิพาพี่พน้องอวยกระบาลแล้วครับ เบิ่งผลงานนำกันเลยครับปันว่าบ่าวคอนสิโศกสิมานไปได้ครับผม หาอยู่หากินกลางคืนมื้อนี้ครับผมมาดักตุ่มแมงเต่าแมงตับเต่าครับผม ความมาของบ่าวคอนครับผมมื้อนี้ ก็มาแน่อยู่ครับผมพี่น้อง แต่เป็นสวยสองสวยครับผมมื้อนี้ตุ่มสิบสองหลัง พอได้อยู่ได้กินนี่ครับผมจะมีตัวหน่อยตัวใหญ่นะครับเนาะ งามๆเลยครับพี่น้องผู้ดีกว่าแซ่บๆเลยครับผมผม โอ้โห สวดๆคือเก่าครับผมโอ้ยมันคักแฮง สุดยอดเลยครับผมหาอยู่หากินมื้อนี้
บ่าวคอนก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผมที่เขารับชมบ่าวคอนลูกอีสานแล้วครับขอบพระคุณหลายๆครับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามครับผม บ่าวคอนก็ขอฝากไว้ครับคลิปนึงครับฝากพญาแม่ใหญ่ลุงปานาเพื่อผู้ทุกคนครับหรือว่าน้องนุ่งลูกหลานครับผมสอยมกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวคอนลูกอีสานนี้ด้วยครับบ่าวคอนลูกอีสานมีแรงใจคลิปต่อไปครับคลิปหน้าเขาไปดูกันไหมครับว่าบ่าวคอนไปใส่ครับผม คลิปนี้ขอยุบเพียงสำนี้ครับสวัสดีครับ ลุ้นกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ สุดยอดครับผมหาอยู่หากินกันขึ้นครับผมไปครับพี่น้องกลับบ้านนำกันครับ